สวัสดีครับ พบกันนะครับกับสุรไกร channel มื้อนี้ครับมื้อตรุษจีนมื้อเที่ยวของชาวจีนเขานะครับ เป็นมื้อวานนี้มื้อวายครับมื้อนี้เป็นมื้อ วันที่12ครับเป็นวันเที่ยวของคนจีนนะครับเนาะ ก็ในรอบจักปีแล้วครับ รัฐบาลประกาศให้หยุดมื้อนี้เป็นมื้อ หยุดของราชการครับ ส่วนหนึ่งก็เป็นกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาลนะครับอยากให้คนไปเที่ยวครับ แต่ว่ามันก็ไปไสบ่ค่อยได้ครับว่ามันเป็น ยุคโควิดนะครับเนาะโรคโควิดระบาดอยู่ ครับมื้อนี้อากาศค่อนข้างร้อน ก็เลยอยากกิน อย่างมันจวดๆจักหน่อยพี่น้องก็กินตำแตงพี่น้องนี่เห็นครับก็เลยไปซื้อแตงมา ซื้อมาตำแตงสู่พี่น้องกินครับอากาศร้อนๆกับหมูทอด <laughs> ครับมื้อนี้ก็ สิตำแตงครับบ่มีหยังไรครับตำบ้านๆเฮา ตำบ้านๆนี่ครับตำแตง ก็มี ผู้ใดก็สิตำเป็นทุกผู้ทุกคนอยู่แล้วเนาะผู้ใดตำบ่เป็นก็ไปซื้อเอา <laughs> ก็สิมาสอนวิธีใส่แตงพร้อมครับว่าสิเลือกใส่แตงอย่างไรครับ เดี๋ยวมาเบิ่งกันครับอันนี้ มาลงมือครับพี่น้อง ใส่พริกก่อนครับ พริก มักเผ็ดครับกินเผ็ดๆมื้อนี้อยากจวดๆ ใส่พริกครับ ตำพริกจักหน่อย ครับ ใส่หลายเม็ดเติบอยู่ครับเพราะว่าอยากกินเผ็ดๆ พริกก็ ใส่ทั้ง เราสิเลือกใส่ครับพริกแห้งก็สิแซ่บไปอย่างหนึ่งครับพริกสดก็แซ่บอย่างหนึ่งครับแต่มื้อนี้เลือกใส่พริกสดครับ กระเทียมครับ กระเทียม 3-4 กีบ ถ้าให้ดีครับเป็นกระเทียมไทยเนาะกระเทียมบ้านเฮาหัวน้อยๆครับอันนี้กระเทียมจีนก็ ใส่กระเทียมจีนมีกระเทียมจีนก็เลยใส่กระเทียมจีนครับ กระเทียมจีนก็สิได้รสชาติอีกแบบนึง กระเทียมไทยก็สิหอมอีกแบบนึงครับ นะครับอันนี้ แตงครับพี่น้อง ปาดนี่ครับ แตง มันสิขมบ่ขมเอาซิมึงก่อนครับพี่น้อง บ่ขมเท่าไหร่ครับ มือสองหน่วย มันไปใส่บ่ได้ครับ ยุคโควิดครับโรคระบาด อยู่บ้านอยู่ซองมื้อนี้ก็ อากาศค่อนข้างร้อนครับก็เลย ไปกินตำแตงเข้ามาตำ ถือว่าเรื่องแตงให้พี่น้องฟังพี่น้องเอ้ย ครับ แตงนี่มันมีดีนะครับแตงนี่ มันสิมี ทั้ง นี่ครับ ทั้งปลายครับกับทั้งขวด สังเกตเลยพี่น้อง คันสิเลือกใส่สิฮู้จักว่าเจ้าของนี่ใส่ขนาดใด ครับ คันซ้ำนี่นี่พี่น้องเอ้ย บอกเลยว่าตาเลือกลอกล่อจุกอกครับ <laughs> ครับ คันวัยรุ่นเนี่ยก็สิใส่น้อยๆครับ มันสิง่าย มันสิหวานกรอบครับ คันซุ่ม อายุหลายแล้ว เพิ่นก็สิเลือกใส่หน่วย ประมาณนี้แหละครับ จังซี่ก็บ่ยาวบ่สั้น ผมแนะนำครับวิธีใส่แตง ทางปลายนี่ สมควรที่จะใส่ครับทางขวนจะไปใส่พี่น้อง สาเหตุเพราะว่าที่บ่ใส่ทางขวนเป็นหยัง ยางมันหลายพี่น้อง ทางขวนนี่ยางมันหลายนะครับ ทางปลายนี่มันสิแซ่บสินัว ผมแนะนำเลยว่าครับไอ้ครับ แนะนำให้ใส่ทางปลายเลยพี่น้องเด้อ <laughs> ครับมัน จะไปคิดเรื่องพี่น้องมันเป็นเรื่องของยาง เขาเอามามากนาครับปิดตานั่นให้เลือกใส่ทางนี้เด้อ เวลาเฮาน่ะดังตาย่อนดังตาย่านนะครับใส่นี่ครับยางมันจังบ่หลายครับฝั่งนี้ ยางมันหลาย <laughs> อย่าคิดลึกพี่น้องอย่าคิดลึก <laughs> เอาครับมาเบิ่งต่อ ตำแตง เลือกใส่ถือทาง อย่าไปใส่ทางขวน <laughs> อากาศมันร้อนครับมื้อนี้ก็ซินเจียอยู่อีซินนี่ฮอไซพี่น้องเอ้ย ตำรวจเงินทองสุผู้สู่คนครับ ไปใส่บ่ได้ก็อยู่บ้านอยู่ซ่องนี่ล่ะ ตำแตงมื้อนี้ ตำบ้านๆ กินกันบ้านๆครับ ได้แล้วบ่เนาะ เอาจักสองหน่วยพี่น้องพอดี อย่าไปใส่เด้อจำไว้เด้อทั้งขวนนี่ตัดออก <laughs> อันนี้ก็ตัดหน่อยนึงครับ คันใส่นี่เนี่ยว่าเอ้ยตาเหลือกแล้วอาจจะจุก <laughs> โอ้น้ำแตกยาวๆเลยเอา บ้านผมจะเอิ้นแตงสร้างครับอันหน่วยใหญ่ๆนี่ แตงซุมื้อถือครับพืชผักถือครับบ่หันแพงขนาดเดี๋ยวนี้ถือแล้วครับ บ่แพง ครับนี่นัวแล้ววันนี้เขาก็ ใส่ น้ำตาลครับเปรี้ยวหวานเปรี้ยวเผ็ดเปรี้ยวหวานครับน้ำตาลเดี๋ยว นี่ครับ เลือกใส่น้ำตาลปี๊บพี่น้อง น้ำตาลมะพร้าวครับเพราะว่ามันสิหวานหอม กว่าน้ำตาลทรายน้ำตาลทรายก็สิหวานอีกแบบนึงน้ำตาลปี๊บก็สิหวานอีกแบบนึงครับ ก็จะรสชาติอีกแบบนึง น้ำตาลใส่ไปแล้วครับอันนี้ มะเขือเทศครับมะเขือเทศนี่มะเขือเทศนะครับ ภาคกลางภาษาบ้านเราครับมะเขือเทศ ถ้าบ้านผมใส่คำว่า มะเขือเคีย ครับมะเขือเคียมะเขือเคียครับ ถ้าทางแถบอุดรครับ อุดรหนองคายก็สิใส่บักเลนครับ ฝั่งลาวก็สิมีบักเลนเหมือนกันครับ แต่ว่าบ้านผมนี่เอิ้น บักเขือเคียครับ ครับ หนวดจักหน่อยพี่น้อง หอมแล้วครับหอมกิน นัวนัว หอมกินนัวนัว ครับต่อไปครับ น้ำปลาร้าครับ น้ำปลาร้า จะค่ายอะไรพี่น้องเอ้ยมาบอกเด้อ น้ำปลาร้าจัก นี่ครับจวดๆในจักหน่อยเดี๋ยวค่อยซีมเอาทีหลังครับ ครับพี่นึง มากินน้ำกันเด้อครับ ตำแตงตำแตงครับ ผงนัว ผงนัวจัก ช้อนชาหนึ่งครับ น้ำออกแล้วครับบักแตงน้ำบักแตงมันสิออกครับ สุดยอด ต่อไปก็ใส่อัน
เลมอน
อ๋อเลมอนบ่
แม่
<laughs> ครับเขาเรียกเลมอนครับ
เลมอน
ตำแตงฝรั่ง <laughs> ครับ ในมันกินไม่ได้เอาออกครับ ใส่อยังน้อยนึงครับ มันสม บ่มีหยังครับตำแตงบ้านๆเฮา โอ้น้ำบักแตงออกเครื่องโคกเลยพี่น้องเอ้ย สุดยอด กินหลายคนแซ่บหลายคนครับกินผู้เดียวแซ่บผู้เดียว เดี๋ยวซิมมันก่อนพี่น้อง ก่อนที่เติมน้ำปลาซิมมันก่อนครับเพราะว่า สุบอยกินเข้มมาเลย เป็นน้ำปลาจังหน่อย แซ่บ ซื้อมายายขยายฟังพี่น้อง เรื่องของตำแตง แตงหน่วยนี่มันมีดีจังบอกต่อ บอกให้ผู้เคยพ่อว่าใส่จังไหนพี่น้องเอ้ย อันทางปลายนี่มีดีมันใส่ง่าย คันทางขวัญเป็นตาย่านให้อย่างนั้นมันแห้งหลายพี่น้อง <laughs> เลยสอนไว้แม่ห้างอย่าได้จม ให้เลือกใส่ทางปลายอารมณ์นั่นแม่นสมหมายพี่น้องเอ้ย <laughs> ครับจะว่าไปใหญ่ห้างครับพี่น้อง ให้เลือกใส่ทางปลายเลยครับบ่ว่าวัยรุ่นหนุ่มบ่ว่าวัยรุ่นผู้สอบผู้เสียผู้สาวครับ ใส่ทางปลายครับอย่างมันทั้งบ่หลาย <laughs> เอาครับเดี๋ยวบัดนี้เข้ามา กินข้าวเว้นกัน ก็บ่เว้นหรอกค่ำแล้วครับ บ่ายค่อยแล้วครับสิค่ำสิแรง สิได้เพจภารกิจต่ออีกหนึ่งครับ เอาเดี๋ยวมากินกันพี่น้อง ครับเดี๋ยวเวลากินแล้วบัดนี้ มา กินกันพี่น้อง ตำบักแตงครับเวลาบ่ายๆมา กินสองคนเลยละ น้ำตากล้อง เห็นไหม ครับ กินกับหมูพ่วงพี่น้องเอ้ย บ้าน ขายหมูพ่วงครับ เดี๋ยวอนาคตกะ สิให้แฟนครับ สุขุสุคนครับ อยากจิ้ม หมูพ่วงครับ แซ่บที่สุดในโลก แซ่บๆโอ้ข้าวเหนียวตีนมือ <laughs> ลืมเสยผม กระใส่ไปเลยพี่น้องเอ้ยโควิด โรคระบาด แต่ว่าก็เริ่ม มันสร้างซ่าแน่แล้วครับก็ ปริมาณงานผู้ติดเชื้อก็ลดลงแล้วครับ สุดท้ายพี่น้อง แบบสิเบิร์ดพี่น้องตอนนี้ก็ ฝากไว้สักนี้ครับคลิปนี้ ครับฝากกดไลค์กดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้แน่ครับกดติดตามให้พร้อม ช่วงนี้อาจจะห่างเหินจากการเกษตรเลยพี่น้องเอ้ย บ่ได้ไปบ้านครับ ก็อาจสิภาษาอาจจะเป็น แนวอีสานบ้านเฮานะพี่น้องเนาะเพราะว่าคลิปบ้านเฮา ครับอาจสิสอดแทรกภาษา กลางไปแน่ครับขอบคุณครับผู้ที่เข้ามาเบิ่งมาชมก็ ภาษาอาจสิได้แน่บ่ได้แน่ครับ ก็ขอบคุณหลายๆครับที่น้องคิดถึงกันครับผม ก็ ฝากไว้ส่ำนี้ครับคลิปนี้แบตสิเบิดแล้วก็ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ